สวัสดีค่ะ วันพุธพบกับคุณครูวาดนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาพูดถึงเรื่อง การคมนาคมทางบกนั่นเอง กิจกรรมแรกของเราก็คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ วันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลง ข้ามถนนนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลย
มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง อย่าเมื่อมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน ถ้ายวดยานลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกๆคนจงระวังเอ่ยมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง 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 อย่าเมื่อมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน ถ้ายวดยานลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกๆคนจงระวังเอ่ยมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ นวด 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 นวดให้เพื่อนสบาย นวดให้เพื่อนผ่อนคลาย เพื่อนสบาย เพราะเรานวดนวด ทุบ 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 ทุบให้เพื่อนสบาย ทุบให้เพื่อนผ่อนคลาย เพื่อนสบาย เพราะเราทุบทุบ สับ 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 สับให้เพื่อนสบาย
กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ร้องเพลง และทำท่าทางประกอบเพลง ตุ๊กตุ๊กไทยนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลย
เพลง ตุ๊กตุ๊กไทย
รถตุกตุกของไทย วิ่งไปได้ทุกที่ เสียงตุกตุกเข้าทีวิ่งเร็วของปีมีที่เมืองไทย รถตุกตุกของไทย วิ่งไวใครๆก็ชม ฝรั่งต่างชาติชื่นชม และต่างนิยมนั่งตุ๊กตุ๊กไทย ขับรถตุ๊กตุ๊กขับรถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกทานบรรทุกทานขึ้นบนสะพานขึ้นบนสะพาน มันก็ช้ากระตุก กระตุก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 
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
หลังจากที่เด็กๆร้องเพลงตุ๊กตุ๊กไทยจบแล้วนะคะ คุณครูก็มีคำถามมาถามเด็กๆเช่นเคยนะคะ เอ๊ะ จะเป็นคำถามอะไรนั้นไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆคิดว่านะคะในเนื้อเพลงกล่าวถึงอะไรคะ อ่าใช่แล้วค่ะ กล่าวถึง การเดินทางด้วยทางบกนั่นเอง คำถามต่อมานะคะ เด็กๆบอกได้หรือไม่ว่านะคะ ในเนื้อเพลง เป็นการคมนาคมทางใดคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ทางบกใช่ไหมคะ การคมนาคมทางบกคือการเดินทาง บนพื้นดินโดยใช้รถ ชนิดต่างๆ รวมทั้งรถไฟ สัตว์ที่เป็นพาหนะนะคะ เช่น ช้าง ม้า วัว ควาย เป็นต้นนะคะ นอกจากนั้นยังสามารถใช้เกวียน หรือเครื่องลากนะคะ จูงต่างๆเป็น พาหนะได้อีกด้วยนะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ วาดภาพยานพาหนะที่เดินทางบนพื้นนะคะ พร้อมระบายสีให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ถ้าเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมนะคะ ตั้งชื่อผลงานให้คุณครูด้วยนะ สำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับคุณครูว่าได้ใหม่นะคะในกิจกรรมต่อไป สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย